เคครับผมวันนี้ก็ยังอยู่กับเว็บ joneslot นะครับผมวันนี้ก็ เว็บนี้ก็มีการสมัครสมาชิกง่ายนะเพื่อนๆนะ ก็ อยากจะมารีวิวนะเพื่อนๆว่า เว็บนี้มันเป็นอย่างไรนะเพื่อนๆ ก็ add ไลน์ไปได้นะผมเดี๋ยวผมแปะไว้ที่คอมเมนต์นะผมพอ add เสร็จก็กรอกข้อมูลเสร็จก็ เข้าสู่ระบบได้เลยนะผมง่ายๆนะผม กราฟิกภาพสวยมากๆนะครับผมก็ตามมาได้พอเข้ามาหน้าสมาชิกก็จะเป็นเช่นนี้นะ โอเค ก็มาดูของ PG กันหน่อยดีกว่านะครับผม ว่ามันเป็นอย่างไรนะ เกมสล็อตมีมากมายเลยนะเพื่อนๆว้าว31 หน้าเลยนะเพื่อนๆหน้าละ8เกมอะ เยอะไม่เยอะ มี200กว่าเกมเลยนะเพื่อนๆ จัดหนักจัดเต็มไปเลยทีเดียวเลยนะครับผม ดู แล้วก็ภาพสวยเหมือน เกมออนไลน์ทั่วไปเลยนะครับผม เหมือนเกมออนไลน์ในมือถืออะ สวยๆเล่นง่ายเลยนะครับ มีทั้งเกมยิงปลานะครับผมเกมไพ่นะฮะ เฮ้ย สวยๆเลยนะเพื่อนๆมากมายเลย เหมือนเกมเศรษฐีอะอารมณ์เกมเศรษฐีเลยนะครับผม <laughs> โอเค ยังไม่มีกิจกรรมอะไรภารกิจอะไรมีเหมือนเกมเลยนะครับผม โอเคสำหรับช่องเราก็ คงรู้ๆกันอยู่นะฮะเกมลูกรักของเรานะครับผมเดี๋ยว มาโดนกันว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ ว่าจะจัดจานเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับผมนำทุนมาที่450 บาทนะครับ จัดไป ขอสวยๆวันนี้ เช้าแรก <laughs> ได้อยู่นะฮะ มา ขอคุ้มๆ ปงปังมาดิ <laughs> อย่าให้คอยนานเลย ขอสวยๆมา2 บาทแล้วอ่ะ เฮ้ยเหลือ2 ครั้งเอง แน่นๆหน่อย เจลงแบบนี้ดิ โอ้โห เฮ้ย จะคุ้มปะเนี่ย <laughs> เหลือ2 ครั้งเลยนะเพื่อน เหลือแค่2 ครั้งเองนะ แต่อย่างว่าแหละครับผมอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับผมคนดวงตกดีๆก็ มีขึ้นได้นะ และคน ดวงขึ้นดีๆก็ตกได้นะผมอย่าคิดว่ามั่นใจว่าดวงเราจะขึ้นไปตลอดนะฮะ โอ้โห ก็ถือว่าขาดทุนนะ แต่ก็ ไม่มีอะไรจะเสียแล้วปรับไปเลยดีกว่า ไปให้สุดนะครับผม แล้วเราค่อย จากลา <laughs> คิดว่าเป็นไง นี่ โอ้โห ออกลายไม่ตรงกันนะด้วย ฟีเจอร์ไม่ตรงกันก็แบบนี้ก็เซ็งนิดๆเลยนะฮะ โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย เข้าหรือเปล่า โอกาสเยอะนะแบบนี้ ลุ้นเลยนะผม จะหมดละ เหลือ60กว่าบาท อ้าว เรียบร้อยครับ เข้า scatter อุ้ย 5ตัว เฮ้ย ธรรมดาที่ไหนล่ะ เฮ้ย เอาเรื่องละ ได้การอยู่ ถ้าใครอยากรู้ว่า มันเล่นง่ายขนาดไหนนะครับผม แต่ก็ไม่ได้ แนะนำอะไรเป็นพิเศษหรือเชิญชวนนะครับ ขอบอกไว้ก่อนนะว่าผม ไม่ได้สนับสนุนให้ใครเล่น ตามนะครับเพื่อนๆ ก็ รีวิวเฉยๆนะ รู้ๆกันอยู่นะครับผมเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวผมจะแปะไว้ที่ description นะครับผม ก็ รู้กัน โอเค ไม่พูดเยอะนะครับผม เจ็บคอนะ แล้วอีกตั้ง8 free spin นะเพื่อนๆ ได้เรื่องอยู่ ดอกแรกก็ 1,500 แล้ว โดนๆหน่อย โอเคมา โอ้โห ได้เรื่อง ได้เรื่องอยู่ อันนี้ก็เป็นเกมของค่าย PG สล็อต นะครับเพื่อนๆ โดนแน่ๆ เกมลูกรักของเรานะผมมาให้คิดถึงกันหน่อยนะ โอเค ได้เรื่องอยู่ โอ้โห ว่าวไปหนึ่ง ว่าว เอ้ย โอเค สวย ได้ไหลไหม โอ้โห ไหลน้อยเกิน 3ช่องเองนะ ช่องละไม่กี่ลายเท่านั้นเอง ถ้าเป็นตัวแพงก็ยังถือว่าโอเคกว่านะ <laughs> โอ้โห scatter ไม่เข้านะผม โอเคครับผม พอหอมปากหอมคอนะผม เช้าๆมา เงินส่วนนี้ผมเอาไปทำบุญอยู่แล้วนะผม ไม่ได้เข้ากระเป๋าส่วนตัวนะผม สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ดีกว่า ไว้พบกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
You make me feel so.